10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 1 1
ไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิ
อาจจะมีรักแรกพบบ้างครับแต่แบบนานๆมาทีอย่างนี้นะครับก็
นี่ นานๆมาที
ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลา
สำหรับหนุ่มๆเนาะสำหรับหนุ่มๆฝั่งนี้
ครับ
นะ
คิดว่านะครับ ผู้หญิงแบบไหนเนาะที่เป็นสเปคของเราเอาก้าวก่อนสเปคของเราเลย
สเปคของผมก็แบบมันไม่ได้ตายตัวครับอารมณ์ว่า
อ่า
คือถ้าเราแบบรู้จักใครเงี้ยก็เราก็คุยคุยคุยแบบถ้าเรารู้สึกว่าแบบเขาก็โอเคเงี้ยเราก็คงจะชอบเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบตายตัวว่าเขาต้องสวยหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่จำเป็นต้องสวยสูงหรือว่าอะไร
ใช่ครับแต่ว่าแบบ
แค่ว่า
เหมือนเราแบบอยู่ใกล้แบบว่าเหมือนเราได้รู้จักกับเขาก่อนอยู่แล้วแล้วรู้ว่าเขาแบบเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า พูดง่ายๆคือ spark
ประมาณนั้นแหละครับ
เห็นแล้ว spark
คุยไว้ก่อนคุยไว้ก่อน
โอเค
เอาไว้ก่อน
คุยไว้ก่อนคุยไว้ก่อนอาเจ้าคอปว่ายังไง
ก็ถ้าเป็น
สำหรับเรา
พวกนี้ก็อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้ครับแบบว่าแค่คุยสบายใจอะไรอย่างนี้แล้วแต่คนครับแต่ถ้าเป็นผมถ้าพูดจริงๆก็ อาจจะชอบแนวแบบหมวยตี๋อะไรอย่างเงี้ย
หมวยตีหมวยตี หมวยตีโอเคนี่ก็สลับสเปคของเจ้าคอปนะครับน้องเอิญน้องเอิญว่ายังไงสเปคของเราในมุมมองของสเปคเราในมุมมองของผู้ชายแบบไหนที่เราชอบ
จริงๆก็ไม่ตายตัวค่ะแต่ว่าก็ไม่ต้องหล่อมากก็ได้ขอแต่ว่าให้มันแบบว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งมันจูนกันได้อะค่ะ
จูนเน้นความรู้สึกมากกว่าเน้นภาพลักษณ์เน้นรูปร่างแต่ว่าเห็นแล้วเรารู้สึกถูกใจ
แบบว่านิสัยเข้ากันได้
นิสัยเขาได้อย่างเช่นเอาขออย่างเช่นหน่อยสินิสัยเขาได้คืออะไรอย่างเช่นจูนเอิญชอบอะไรเจ้าเอิญ
อ๋อชอบดูการ์ตูนค่ะ
อาจจะดูอย่างเช่นว่าแสดงว่าผู้ชายคนนั้นก็ต้องชอบดูการ์ตูนเหมือนเอิญด้วยเปล่าหรือยังไง
ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ค่ะ
อ๋อดูก็ได้ไม่ดูก็ได้
อาจจะแบบมีงานอดิเรกเหมือนกันก็ได้ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋ออาจจะเป็นเจ้าแบม
ก็เออเป็นคนที่ค่อนข้างสเปคสูงค่ะเพราะว่าเป็นติ่งเกาหลีค่ะสเปคก็เลยจะใช่
อ๋อติ่งเกาหลีแสดงว่ามีแฟนหลายคนสิถ้าติ่งเกาหลีนี่
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
โอเคสเปคสำหรับแบมเป็นยังไงบ้างสเปคสำหรับแบม
ก็เป็นคนที่มีความสามารถเด่นในด้านใดด้านหนึ่งเลยอะค่ะแล้วก็เป็นคนตัวสูง
ตัวสูง
ก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่ะประมาณนี้เลยค่ะ
อืม อืมอืมโอเคตัวสูงเนาะมีความเป็นผู้นำสูง
ใช่
โอเคอันนี้คือติ่งเกาหลี
ใช่
<laughs> ติ่งเกาหลีก็จะประมาณนี้เนาะสูงสูงต้อง
ใช่มันสเปคสูงสูง
ตีตีขาวๆได้ไหม
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น นี่ก็เป็นเรื่องของนะครับสเปคของแต่ละคนว่าชอบแบบไหนกันมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะอยู่ที่ว่าเราจะรู้สึก ต่อเขายังไงมากกว่านะครับอ่ะ แล้วแบบไหนเลยที่แบบว่าเจอแล้วปุ๊บยังไม่เคยรู้จักเลยนะแบบไหน ที่เห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยคนเนี้ยตกหลุมรักเลยมีไหมมีไหมแบบเฮ้ยคนนี้เลยแหละไม่ต้องรู้จักไม่ต้องแบบแค่แบบเดินผ่านปึ๊บโอ้โหคนนี้แหละตกหลุมรักเลยไม่ต้องมีเหตุผลมีไหมมีไหม
อืมไม่น่ามีครับแต่แบบแค่แบบแค่เล่นๆกันกับเพื่อนแบบเวลาเจอก็เอ้ยเขาน่ารักดีแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าต้องชอบถึงขั้นที่ว่าต้องไปจีบแบบเออกูชอบนะแต่จะไปจีบเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ประมาณนั้น
อ่าโอเคโอเคโอเคเจ้าคอปเหรอเจ้าคอป
แค่แบบแซว
มันก็
มีไหม
อาจจะมีรักแรกพบบ้างครับแต่แบบนานๆมาทีอย่างงี้นะครับก็
นี่ นานๆมาที
ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลา
เคยเจอไหมเคยเจอไหมเคยยัง
จังหวะและเวลาด้วย เคยไหมเคยไหม
แต่ก็เป็นตัวเองไง
ก็อาจจะบางคนอาจจะถูกจังหวะแต่อาจจะผิดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อถูกจังหวะผิดเวลา
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่าแล้วเจ้าเอิญ
ของเราไม่มีอะค่ะ
ยังไม่มี แต่พี่เชื่อว่าเจ้าแบมแบมเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าปุ๊บดูซีรีส์ปุ๊บนี่แหละตกหลุมรักเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับเออ ในเรื่องของความรัก อ่ะแล้วที่นั่งอยู่เนี่ย เคยผิดหวังในความรักกันไหม อ่ะในสี่คนนี้มีไหมผิดหวังในความรัก
ก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าต้องมีนะครับ
มีปะ
ๆผมว่าทุกคนก็น่าจะต้องมีกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแบบ
มีปะอ่ะ อ่ะเจ้าคอปก่อนอ่ะเจ้าคอปมีปะผิดหวังความรัก
ก็น่าจะผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีครับแบบว่าอาจจะแอบรักอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็แบบเอออาจจะผิดเราก็อาจจะผิดหวังที่แบบว่าเขาอาจจะมี
แอบรัก
คนคุยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ได้แค่แอบรักอะไรเงี้ยแอบชอบอะไรเงี้ยครับ
ได้แค่แอบรักแอบชอบ
ก็คือทำใจเผื่อต้องเผื่อใจครับ
อันนี้ คือตอนนี้คือจังหวะนี้เลยใช่ไหมเวลานี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แอบชอบไปอยู่อะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
move on ไง move on ยังไงจากความรู้สึกนี้
Move on เหรอครับผมว่าผมเชื่อว่าทุกคน Move on ก็แต่ละคนนะครับก็มีแต่ละวิธีนะครับแต่ผมเชื่อว่า ก็ยากนะครับทุกคนก็ต้องคิดอยู่แล้วว่า Move on มันยากนะครับก็ต้องใช้เวลานะครับบางคนก็อาจจะยาวหน่อยหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เลย
เวลา <laughs> เก้าว่ายังไง
move on ยังไงล่ะครับ
เออ move on ไหมหมายถึงว่า move on จากคนล่าสุดหรือว่าไงคนล่าสุดหรือว่ายังไงไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ไม่ ก็ผมสำหรับผมนะครับแบบความคิดผมว่าอยู่กับเพื่อนแบบทำหา activity ทำกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเยอะขึ้นหน่อยมันอาจจะแบบลืมไปชั่วขณะแต่ว่าถ้าเราแบบอยู่บ่อยๆมันอาจจะลืมไปเลยก็ได้ครับแต่ว่า
อืม
มันก็สุดท้ายแล้วมันก็ต้องใช้เวลาเพื่อจะ move on อยู่ดีมันไม่ได้แบบวันสองวันหายถ้าแบบนั้นก็มันก็เวอร์เกิน
อ่าเวอร์เกิน
แต่ว่าแบบก็ผมว่าทำกิจกรรมกับเพื่อนน่าจะช่วยมากอยู่
แบมแบมเมื่อกี้เห็นอยากตอบแล้วว่า move on move on
อ๋ออ๋ออ๋อหนูก็เหมือนกันค่ะใช้เวลาค่ะไม่ได้เจอนานๆมันก็เดี๋ยวก็ลืมเองค่ะ
ไม่ได้เจอนานเดี๋ยวก็ลืม แต่ละคนก็มีวิธี เหมือนน้องเอิญน้องเอิญน้องเอิญ move on ยังไงถ้าเป็นน้องเอิญน้องเอิญคิดว่า น้องเอิญจะ ใช้วิธีการไหน ในการ move on จากใครสักคนหนึ่ง
หาอะไรทำค่ะ
หาอะไรทำ
แบบ ว่างานอดิเรกก็ได้หรืองานที่บ้านอะไรประมาณนี้ ทำอะไรก็ได้ค่ะที่ไม่ให้เราสมองโล่งอะค่ะ
อ๋อโอเค แล้วสำหรับเราทุกคนเนี่ยในสี่คน คิดว่า ความ romantic อ่ะ มันคืออะไรเหรอหมายถึงว่าในมุมมองเรานะความ romantic สำหรับเราอ่ะเฮ้ยอันนี้แหละ romantic นะ romantic นะอะไรอย่างเงี้ยน้องเอิญก่อนแล้วกันน้องเอิญคิดว่า แบบไหนที่แบบว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ทำให้เรารู้สึกดีมากเลยรู้สึก romantic มากเลยสำหรับเรา
Take care เราดีค่ะ
take care เราดีคำว่า take care ดีคือแบบไหนพี่ขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึง
แบบว่า เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดี แบบว่าเห็นแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
อืมอย่างเช่น
กินแบบว่าประโยคถามประจำวันอะไรบ้างนี่แบบกินข้าวหรือยัง
กินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่
ใช่
ถามเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน
เอาไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ อาแบมแบม
อืมก็
คำ romantic นี่
อืม
ถ้าติ่งเกาหลีน่าจะมี romantic หลายอย่างอันนี้ดูไปฟินไปอะไรเงี้ยมีปะ romantic
อ๋อก็การที่เขาบอกว่าเราสำคัญยังไงอะค่ะเวลาที่ idol บอกเราอะ
สลับแบมแบม อืม อืม get คืออยากให้คนที่เรารักเนี่ยพูดในความรู้สึกของเขาออกมาเนาะความรู้สึกอย่างไร
อืมใช่
กับเราหรือว่า
ใช่ค่ะให้เราได้รู้ค่ะ
อืม เจ้าครับ
คือถ้าเป็นผมก็คนเราอาจจะมีประสบการณ์มาหลายๆอย่างนะครับแบบว่าไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นความ romantic สำหรับผมก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเขาพูดชัดเจนเพราะว่าปกติแล้วก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับแบบว่า
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าก็อาจจะเจอมาหลายแบบนะครับ
อืม
ผมก็คิดว่าแบบการแบบมีแบบ activity ด้วยกันหมายถึงว่าแบบว่าไปเที่ยวเล่นด้วยกันแบบว่าไปดูหนังไปพากันไปกินข้าวแบบไม่ได้ไปตลอดแต่ว่าก็นานๆทีครั้งหรืออะไรประมาณเนี้ยครับผมคิดว่ามันก็
อืม
romantic แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
อืมแค่นี้ก็ทำให้เรามีความสุขแล้วเนาะ
ใช่
แค่แบบมีกิจกรรมร่วมกัน
แล้วก็แบบไปอย่าใช้คำนั้นเดี๋ยวมันไม่น่าโอเคนะครับ
<laughs> ไม่น่าโอเค
แล้วก็พวกแบบการ take care กันอะไรนี่แหละครับพวกเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบที่เอิญพูดครับก็ผมคิดว่าก็ทำให้
อืม อ๋อ
romantic ได้
อ่าเออใช่ใช่ใช่เพราะว่าความ romantic มันแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะก็เหมือนบางคนชอบดูหนังบางคนชอบดูการ์ตูนบางคนชอบดูอะไรก็แตกต่างไปอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเข้ากับเรามากน้อยแค่ไหนเนาะแค่ได้อยู่ด้วยกันหมายถึงว่าแค่ได้มีกิจกรรมร่วมกันก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีแล้วก็มีความสุขแล้วเนาะ
ใช่